สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ M E T E O R I T E นะครับ แคปภาพ ขยายดูเองได้เลยครับ อยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน เห็นไหมครับ ผิวเขาจะละลายนะครับ แล้วก็มีรอยเว้าชัดเจนนะครับ เหมือนกับโดนไฟเนี่ย เผาลงไปบนผิวโฟมนะครับ โฟมก็จะเว้าเว้าเว้าแบบนั้นเลย อุกกาบาตแท้ดูง่ายนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ นอกจากจะ ละลายแล้วนะครับ ผิวเขาก็มีการเสียดสีด้วย ลมวิ่งผ่านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มีรอยเว้าแหว่งเห็นภาพชัดเจนนะครับ แล้วก็ผิวอุกกาบาตก็จะมีเป็นเว้าเว้าเว้าเป็นจุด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 นะครับ นั่นก็คือเกิดการละลายนั่นเอง นะครับ อุกกาบาตแท้ดูง่าย ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ C L A S S I F I C A T I O N นะครับ Meteorite Classification นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม แล้วพบกันใหม่นะครับ แต่ก้อนนี้ข้างล่างนี่ ก็ใช่ แต่ผิวเขาจะละลายเว้าน้อยกว่า ดูแล้วก็จะเหมือนหินปกติที่ตกลงมาบนโลกนานนะครับ แล้วก็เหลี่ยมหรือรอยเว้าสึกหายหมดแล้วนะครับ ด้านล่างเนี่ย โอเคนะครับ สวัสดีครับผม